ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับหิ่งห้อย Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงคั่ว มะระ กับปลาดุกนะคะ ส่วนผสมมี มะระค่ะ ปลาดุกนะคะ เกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำกะทิ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดให้หอมค่ะ พอพริกแกงเริ่มหอมนะคะ เราใส่กะทิลงไป1กล่องค่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็ผัดไปค่ะ ผัดไปจนกว่าน้ำกะทิเขาจะแตกมันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆพริกแกงหอมและแตกมันแล้วนะคะ เติมกะทิอีกกล่องหนึ่งลงไปค่ะ เราใช้ทั้งหมด2กล่องนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำซุปไปค่ะ น้ำซุปก็เหมือนเปรียบละลายกะทิให้มันเป็นหางนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้หางกะทิ แล้วเดี๋ยวรอเขาเดือด เดี๋ยวมาใส่ปลาค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ปลาดุก ปลาดุกนี้เพื่อนๆล้างขยำน้ำเกลือนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ เพื่อดับคาวเขา ทีนี้ก็เกลี่ยค่ะ อย่าคนนะคะ ไม่นั้นมันจะคาว เพื่อนเกลี่ยให้ และสิ่งเพิ่มความหอมแล้วก็ดับคาวนะคะ เราจะใส่ใบมะกรูดลงไป รอปลาสุกเดี๋ยวเรามาใส่มะระแล้วก็ปรุงรสนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดปลาเริ่มสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆใส่มะระลงไปค่ะ มะระฝานบางๆนะคะ ขยำน้ำเกลือ แล้วก็ล้างออกนะคะ เขาจะช่วยลดความขมลงได้นะคะ ค่ะ ใส่มะระลงไปแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือ ก่อนจะใส่เกลือเพื่อนๆชิมพริกแกงก่อนนะคะ ว่าพริกแกงของแต่ละที่เขาเค็มไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรารอเดือดแล้วกลับมาชิมรสกันอีกทีค่ะ ค่ะชิมรสแล้วนะคะ รสชาติพอดีแล้วค่ะ ตอนนี้มะระก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วมะระปลาดุก เราใส่มะกรูดลงไปเพิ่มความหอมแล้วก็ดับคาวนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆง่ายๆค่ะ ไม่ยากค่ะ แล้วก็มะระไม่ขมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ